วิวัฒน์วงศาเนาะเรามีหมายจับของศาลแขวงพระนครเหนือ ลงวันที่ 30 พฤษภาคม 2566 นะ ก็คือเรานะนายวิวัฒน์วงศานะข้อหาร่วมกันฉ้อโกงและโดยทุจริต หรือโดยหลอกลวงนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ที่ บิดเบือนหรือปลอมไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วน หรือข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จโดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่บุคคลหนึ่งบุคคลใด แล้วอันนี้ก็คือเราจะไปไหนนะ
จะไปไหน
ก็คือเช่ารายวันอยู่อะครับ
อ๋อเรามาเช่านานยังที่นี่รายวัน
ประมาณ2
ประมาณ2 อาทิตย์ ก็คือเราจะย้ายไปเรื่อยๆแบบนี้นะ
ครับผม
ไม่เป็นไรหรอก ไม่เป็นไร ขอโทษนะ ขอโทษ
เอาขอโทษนะ
เออ ขอโทษที่ทำให้เดือดร้อนนะ
เดี๋ยวเราด้วยกันเราอยู่ด้วยกันมานานแล้วเนี่ย
ขอบใจมากขอแฟนนะครับ วันนี้เวลา จะหาว่าผมพูดเกินจริงนะครับวันนี้ที่ว่าผม ไม่อยากจากเขาอ่ะตายไปผมจะได้เจอเขาไหมแล้วผมจะทำยังไง
อืมเดี๋ยว
ถ้าตายผมขอตายก่อนนะผมไม่อยากร้องไห้ผมไม่อยากเป็น
เราเรา เรา
เพราะคนเราไม่รู้จากเป็นหรือจากตายนะถ้าจะต้องตายผมขอตายก่อนดีกว่าผมคิดถึงขนาดนี้นะครับ อาจจะเป็นแลดูแบบมันคลิกเกินไปหรือเปล่าอ่ะแต่ว่า ถ้าคนไม่ได้มาอยู่ในจุดเนี้ยครับ ครับผม เป็นจำเลยแล้วผมไม่ อยากให้วงการครูเสื่อมเสียไปมากกว่านี้ผมรักอาชีพครูครับแต่ว่าผมก้าวผิดเองครับ ตอน
จากชีวิตที่เท่าที่ฟังเบื้องต้นเนี่ย
ครับ
ที่
ผม ขออนุญาตเล่าตั้งแต่ ความเป็นมาเลยได้ไหมครับเพราะว่ามันจะ
ได้ไว้เป็นอุทาหรณ์
ครับผม
นะครับ ผิดเป็นครูเหมือนกัน
ครับ ผม
ที่ ทำไมเขาถึงเรียกสุนทรภู่อ่ะ
เป็นสมญานามที่ผู้ใหญ่ท่านหนึ่งในกระทรวงศึกษาธิการตั้งให้ผมตอนที่เข้าไปช่วยเป็นคณะทำงานพิเศษของสพฐ.แล้วก็ นามนี้มาครับ
เกิดอะไรขึ้น
ตอน
จากชีวิตที่เท่าที่ฟังเบื้องต้นเนี่ย
ครับ
ครูฟู่เก่งเรื่อง ขนาดเป็นสุนทรภู่
ครับ
ถ้าจะเตือนภัยเป็นบทกวีเนี่ย ตอนนี้ แต่งได้ไหม สดๆเลย
ก่อนจะทำสิ่งใดขอให้คิด อย่าพลาดผิดจนชีวิตคิดถลำ ทำสิ่งใด ประกอบด้วยเวรกรรม และเน้นย้ำทำกรรมดีอย่างที่เป็น หากพลาดผิดผิดไปแล้วมิแคล้วโทษ จากเป็นโจทย์จะจำเลยจากเป็นโจทย์ตกจำเลย คนเหยียบย่ำขอโอกาสที่มี ได้แก้กรรม จะกระทำแต่สิ่งดีเพื่อสังคมขอบคุณครับ